นะครับวันนี้ก็จะมาย้ายบ้านใหม่ให้น้องด้วงกันนี่เอง เพิ่งไปกลับมาจากโลตัสเมื่อตะกี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงครับ เดี๋ยวจัดบ้านก่อนครับ เดี๋ยวจัดบ้านให้น้องก่อน นี่ครับ บ้านน้อง อ่ะเหลืออันสุดท้ายนะ ถ้าเกิดหมดแล้วมีโคตรโชคร้ายนะครับท่านผู้ชม น้องก็ต้องอยู่แบบนี้ไปนะ อยู่อย่างนี้ไปนะครับ นี่ <coughs> เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์ให้น้องมั่งนะใส่อย่างนี้ให้น้องนะ <coughs> ใส่ยี่ไว้ให้น้องก่อนนะผู้ชมเหมือนในป่าไง <coughs> ดูอย่างนี้ก็สวยงามนะผู้ชม โอเคอย่าลืมติดตามน้องด้วยนะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ